ได้ไหม
บอก
มาแล้วนะฮะ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่องน้องมูนีรนะฮะ ก็เป็นการ stream ครั้งแรกเนาะ เป็นการ stream ครั้งแรกของช่องน้องมูนีรฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกสตรีมมิ่งนะฮะ ในชื่อเกมว่า ชื่อเกมอะไรครับวันนี้จะมา stream เกมอะไรดี
เกมขับรถก็ได้ครับ
เกมขับรถนะฮะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นการทดลองก่อนนะ เดี๋ยวจะเป็นการเช็คมุมกล้องก่อนนะฮะ เพื่อปรับปรุงแก้ไขนิดนึงนะครับ มันสามารถเปิดกล้องคู่ได้ไหมเอ่ย ออกจาก stream ฮะ